แกก็ล่างก่อน
Test test
มันเกินไปใช่ปะ
เราขายสวยไหมเราไม่ขายตลก
ไม่มันขายตลกค่ะมันไม่ได้ขายสวย
มันเคยขายสวยแล้วมันไม่
มึงเข้าใจผิดค่ะ
มันเคยขายสวยแล้วมันไม่มีงาน
ขายสวยแล้วไม่มีงานค่ะ
ขายสวยแล้วมีงานค่ะ
แต่ว่าน้อยกว่าตลกค่ะ
ออกก็จริงค่ะ
ตลกดีกว่าค่ะถ้าเราไม่ตลกเราไม่อยู่ยาวมันเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ โอ้
ร้อนที่
ย
ไม่ต้องคาดค่ะ
ดาราในสังกัดมันเยอะไปหมด
เออสามสี่ห้าคน
เอ อหยินวอก็แล้ว
เริ่มแล้วเหรอ
พร้อมกันแล
คนนั้นคน้นี้ก็แล้วไอ้
ว
มาถึงนี่แทงก่อน
บอล
บอลก็แล
เลยนะเนี่ย
ก็แล
้ว
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้นั่งนั่งรถตู้แล้วไง
้ว กูยังขับเองเลยทุกวันนี้
เออ
นั่งขับเองเลย
รถตู้กูจอดล้อเป็นสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ย
เฮ้ยโหมันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
มันนานมากเลย
โอ้โหเฮียล้อแบนเลยเว้ยสัตว์
เหี้ยล้อเป็นสี่เหลี่ยม
ติดพี่พิทมาค่ะ
โอ้ติดหรูอีกแล้วเนี่ย
คุณคุณไปหลอกเขามาได้ไงคนเนี้ยเนี่ยคุณคุณบอกคุณไปหลอกเขา
หลอก
บอลบอลมึงไปโดย
มาไง
ให้
โก้หลอก
เออ
บอลพูดไหม
ไงวะ
ไปโดนไปโดนไปโดนโก้หลอกมาจากไหน
อ่า
บอดบอดมาได้ยังไง
ให้น้อง
พูดในด้านดีๆใช่ไหมฮะ
ไปอยู่กับอีโก้ได้ยังไง
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเรื่องจริง
ครั้งแรกที่เจอโก้โก้จับกระเจียวไหมลวนลามไหมลวนลามป่ะ
โอ้ย นั่นแน่
ก็ขอกอดก่อนก่อนหรือเปล่า
อ่ะอยู่แล้ว
น่าเกลียดมาก
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
แบบ
ขอ
เป็น
สมมติ
กอดต้องขอกอด
เป็นอย่างนี้
สมมติต้องขอ
ก่อน
เป็นอย่างนี้ชัวร์
กอด
เจอครั้งแรกนี่ในวงเล่าเลย
เอาไง
อุ้ยนั่นไง
เหรอ
เจอในวงเล่าเลย
เป็นซบเป็นซบ
แล้วยังไงแล้วยังไง
เหมือนบ้านอยู่ไกลแล้วพี่อั๋นวิดีโอคอลมา
เฮ้ย
อ่าอ่า
อยากเจอไง
เอาแล้ว
พี่โก้มาไหมนี่
มาเลย
นั่งรถมาเลยวัน
มา
นี่
แรก
เลยแล้วมาแดกโค้กผสมน้ำเปล่าปะ
ไง
เออไม่กินอะไรเลยนะวันนั้นอะ
โอ้
โอ้ใช้กระเจียวนำทาง
อยู่แล้ว
โอ้โห
แล้วไงมามาถึงขอกอดปะ
อุ้ยผมจำไม่ได้แล้วนานแล้วอะ
ไม่กอด
กี่ปีกี่ปีเจอกี่ปีละ
ประมาณปีปีกว่าๆครับปีสองปีแล้ว
อ๋อเพิ่งเจอ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเราไปหลงคารมเขาอะไรยังไงเราก็ไปอยู่กับเขาได้ไง
คือตอนนั้นผมยังอยู่ค่ายไงผมยังอยู่ค่ายเก่ากับหยินวอพร้อมนี่แหละ
อ๋
อ่าอ่า
แล้วเหมือนเพื่อนมันออกกันมาผมก็เหงาไง
อ อ่า
แล้วก็ทิ้งทิ้งมึงไว้คนเดียว
ผมก็เหงาผมก็เหงา
ผมก็เลยออกมั่งเลย นะฮะแล้วก็พอออกมามันก็ไม่มีที่ไปฮะ
ก็เคว้งก็เคว้ง
ผมก็เลยติดต่อไป
ก็คือก็คือกลุ่มนั้นนะเขายังเกาะกลุ่มกันอยู่
ใช่ครับ
ก็เลยพอเราออกมาปุ๊บก็เอ้ยไปอยู่กับเพื่อนดีกว่า
ใช่ใช่คือจริงๆเราใช้ชีวิตเราใช้กับเพื่อนอยู่แล้วแต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่ได้ทำงานด้วยกันไงเราก็เลยบอกว่าให้มันอยู่ด้วยกัน
อ่า คือไม่ได้ทำงานก็สนิทกันแล้วสี่คน
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
คือคือคือในช่วงที่ไม่ได้ทำงานกันไม่ได้เจอกันยังไงมันเขาก็เหมือนแบบในหน้าที่การงานอะไม่
ใช่
hang out อยู่
เจอกัน
ใช
แล้ว
แต่ว่า
่
ถ้าแบบเหมือนวันพักวันอะไรเขาเจอกันอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าเตะบอลเตะบอลด้วยกันบ่อยมากพวกพวกนั้น
เอาแต่บอลด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่ฮะ
ถึงว่าไอ้เหี้ยทรงเตะบอลดีทุกคนเลยจ้ะ
เธอก็เลยไปเธอก็เลยให้เขามาดูแล
ใช่ฮะ
อีโก้ก็เลยซื้อรถตู้เลย
ไอโก้แม่งส้มหล่น
ก็เลยรวบเลย
ก็ตกตกถังข้าวสารอยู่แล้ว
อุ้ย
ทุกวันนี้นี่รวยกว่าศิลปินอีกนะฮะ
อยู่
เอาแล
อยู่
แล้ว
้วอยู่แล้วสี่คนคูณไปดิ
แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว
โห
มึงก็คูณเอาดาวดิ
แล้ว
แล้วแม่ง
เอาแต่ให้พูดไหมเรื่องนี้
แล้ว
<laughs>
แล้วแม่งหักคนละหกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยโ
โอ้โห
โอ้โห
หเฮีย
แต่บอกยี่สิบนะ
บ้า
บอกยี่สิบ
บอกยี่สิบแต่หักจริงอะเกินนะ
หกสิบ
เฮ้ บวกเพิ่มไว้หน่อย
อยู่แล้วบวกอยู่แล้ว
เผื่อแก๊ป
อุบาทอ่ะ
เออ
แล้วคนมันเชื่อนะ แล้วคนมันจะเชื่ออะไรอย่างนี้นะเปิด
<laughs>
จบ
รายการอ่ะขึ้นอันนี้ไปเลยนะรายการต่อไปนี้มีแต่เรื่องโกหก
วันยุไหร่ปีนี้
ยี่สิบห้านะครับผม
ยี่สิบห้าแล้ว
อ๋อ
ยี่สิบห้าใช่ครับ
สี่คนใครแก่สุด
พี่วอยี่สิบเก้า
พอยี่สิบเก้าแล้ว
โอ
จะสามสิบแล้ว
สามสามสิบแล้วดิใช่
้
แต่ทรงไม่เหมือนเลยนะฮะ
ปะ
ใช่หน้าเขาเป็นแบบ
เออว่ะ
นะติดหวานติดหวานติดหวาน
ทรงเขาเด็กสุดเลยอะ
แล้วใครเด็กสุด
พร้อมพร้อมยี่สิบสี่ครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ใช่
ตอนนี้มีกี่คนในแบบคนที่ดูแล
สี่คนสี่คน
สี่คนครับใช่
สี่คน
โอ้สี่คนนี้ก็แน่นแล้วนะ
สี่คนนิโก้ก็ออกรถใหม่แล้วมึงว่าไงอ่ะ
เงินธนาคารเริ่มเฟ้อแล้วนะตอนนี้
<laughs> แล้วตอนเราไปเจอเขาอะ
ครับ
เรารู้สึกถูกชะตาไหม
หรือว่า
ถูกชะตานะ
หรือว่าเคยทำงานกับเขามาก่อนอยู่แล้ว
เคยทำงานมาก่อนใช่เพราะว่า
อยู่แล้วเคยทำมาก่อนอยู่แล้ว
เหมือนถ่ายรายกงรายการอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเขาทำรายการให้
อ๋
ใช่แล้วเราก็เจอ
อ๋อ
อ
แล้วรู้สึกว่าเขาเก่ง
เออ นี่หนึ่งในครีเอทีฟนะ
อ๋อสายเดียวกับไอ้ฝนเหรอ
เออใช่
เออดิ
ใช่
อืม
ลูกลูกเจนเนี่ย
ใช่ใช่ เขาเป็นลูกหลานกัน
เอาเหรอ
เออจริงๆเอามาทำได้นะแต่เขาอาจจะไม่ไม่ว่างหรืออาจจะแพง
ไม่ว่างแล้วไม่ว่างแล้ว
<laughs>
แล้วเราบอลเข้าวงการได้ไงวะออดิชั่นบ้างหรือว่า
ไม่คือจริงๆอ่ะผมเมื่อก่อนมันจะมีเพจไอ้นี่ ที ยู Sexy Boy
เอา
อ่า
เป็นเพจแบบธรรมศาสตร์
อ่าธรรมศาสตร์เซ็กซี่บอย
อ่าอ่าอ่า
แล้วเหมือนเขาเอารูปผมไปลงไง
เออเออ
อืม
แล้วก็มีพี่อ่านผู้จัดการทักมามีคนดูแลหรือยังครับ
เอ
เอ้
นั่นแน่
อ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าสมมติมีคนทักกูดูแลหรือยังครับกูไม่คิดถึงงานเลยนะ
<laughs> ผมก็เลยบอกเขาไปเดือนละสามหมื่นครับ
ว้าย
ใช่นั่นแหละผมก็เลยบอกว่ายังไม่มีผู้จัดการครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพี่ดูแลไหมคุยกันไม่กี่วันพาผมไปถ่ายนี่เลยถ่ายโปรไฟล์
อ่า
ใช่แล้วก็ไปเจอกับพี่วอวันนั้นวันแรก
ถ่ายโปรไฟล์มีถอดเสื้อมีมีถอดกางเกงไหม
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะไม่มีนะ
อ่าดีดี
<laughs> ไม่มีไม่มี
โอเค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 
ป๊าป๊าไปพูดอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวคนอื่นเด็กใหม่ๆเขาจะเข้าใจผิดเวลากระเทยทักไปอ่ะ
เออ มีจะรับอีกเหรอ
เอา มันก็คือมันก็มีไงก็เตือนเตือนกันไว้ไง
มันก็มีไง
อ่า
ว่าอย่าไปทำมันมีจริง
มีจริงโก้
ไอ้ไอ้น้องๆหนูหนูอันนี้เตือนนะ
เออ
เด็กใหม่ที่จะเข้าวงการถ้ามีคนไปให้ถ่ายโปรไฟล์แล้วให้เขา
แล้วบอกเขาถอดเสื้อใส่กางเกงใน
ถอดเสื้อถอดเกงไหม อย่าทำนะ
เอออย่าไปหาทำ
เออไม่ได้จำเป็นนะ
มึงก็ไปขายงานเลยว่าถอดเสื้อถอดเกงเลย
อย่าไปทำนะ เฮ้ยมันมีจริงๆนะ
เออ
จริงเห
เว้ย
มี
รอ
มันมีคนหลอกทำ
บอล
โดนอ่ะ
มันมันมันไม่ใช่แค่ผู้ชายนะผู้หญิงก็โดน
ตั้งแต่สมัยพี่แล้วตั้งแต่แบบ
ผู้หญิงก็โดน
อ่า
กาชัยเคยโดนเอาไงเล่าเลย
โดมห้าสมัยใจยังโก้
อุ้ย แล้วรูปอยู่ไหนมึงเอามาโชว์ชาวเน็ตหน่อย
เออ เขาอาจจะเก็บไว้ในมือถือไงแล้วมันหลุด
อ๋อ
รอรอวันหลุดเดี๋ยวไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยอย่าอย่าระวังนะนี่ระวังนี่เตือนเตือนเตือนกันไว้เตือนกันไว้แต่ของเราไม่มีนะ
นะอัน
ไม่มีไม่มี
โอเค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 
ใช่ฮะแล้วก็ตอนนั้นก็รับงานรีวิวมาเรื่อย
อืม
ไอจีอะไรอย่างงี้
เขาก็หารีวิวมาให้ใช่ไหม
ๆใช่ ใช่ครับเขาทำซีรีส์ไง
อ่า
อืมอืม
พอรับงานมาเรื่อยๆเขาก็เก็บเงินแล้วก็ทำซีรีส์ซีรีส์ของยินวอนี่แหละ
อ่า
แล้วผมก็
ไปแจม
ไม่ได้เล่นด้วย
ไม่เล่นด้วย
เอา
แต่แฟนคลับเขามาตามผมไง
อ๋อเพราะมันเป็นแก๊ง
อ๋อ
เพราะว่าเราเป็นแก๊งๆเดียวกัน
เดียวกัน อ่
ติดสอยให้ตาม
ใช่
า
มา
ใช่เออใช่ครับแต่ผมไม่เคยเล่นเลยนะนะผมเพิ่งเพิ่งนึกได้เนี่ย
อ๋อเหรอ เอาตอนแรกตอนแรกนึกว่าเล่นด้วยกัน
ไม่ไม่
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันบ่อยไงเวลามันไลฟ์มันถ่ายรูปอะไรเงี้ยมันมีเราคนก็เฮ้ยใครอะก็ตามมาฟอลผมด้วย
อ่า แล้วแล้วเคย
เขาเป็นแบบกลุ่มก้อนไง
แต่ตอนนั้นเราเรียนเรียนยังไม่จบถูกไหมเราก็อยู่อยู่ธรรมศาสตร์อยู่
เรียนยังไม่จบใช่ครับอยู่ ปีสองปีสามอยู่เลยตอนนั้น
เรียนคณะอะไรบอลบอลเรียนคณะอะไร
ศิลปศาสตร์ครับผม
อ๋อ
เอก
เอกภาษาอังกฤษ
ว้
ก็คือ
ใช่
าว
เหมือนนิเทศใช่ไหมนิเทศของธรรมธรรมศาสตร์เรียกว่าศิลปศาสตร์ปะ
เออไม่ใช่ครับนิเทศมันจะเป็นวารสาร
อ่าเป็นวารสารเออใช่
ใช่ใช่มันจะเป็น
มนุษย์เหมือนมนุษย์
ใช่ใช่
เป็นมนุษย์ใช่เป็นภาษา
มนุษย์มนุษย์เนื้อหา
มนุษยศาสตร์
แต่ว่าจบมาก็ทำงานไม่ตรงสายอยู่ดี
เรียนมนุษย์
ใช่ครับยังไม่ได้ใช้ภาษาเลยฮะ
ใช่ <laughs>
ทุกวันนี้เริ่มลืมแล้วฮะ
แล้ว
แต่โก้แต่โก้ก็เรียนภาษาอังกฤษนะ
พูดเป็นเล่น
เฮ้ย
เรียนเรียนมนุษย์อังกฤษนะ
อ๋อใช่
ไอ้เหี้ยอย่างสีเหลืองอย่างสีเหลืองอะ
โบราณคดีค่ะ
เออโบราณคดี
อย่างสีเหลือง
เย็นเย็นเย็น
ของจริงเฮ้ย
ควายล่ะ
ควายล่ะ
เหี้ยบัฟฟาโล
<laughs> ได้
ไอ้
ชอบชอบ
เห็นไหม
ไอ้เหี้ยลงสระโอเลยสัส
ไหนไหนลองอีกสักคำสิ
อย่างเกมอ่ะ
มีด มีดอ้าว
นี่เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอีอีโต้
เอาแล้วทับลายแล้ว
เออ
อุตส่าห์จะหาล็อกใหม่เอออย่างเกมอ่ะมาริโอ
ใหม่
เนี่ย
อ๋อ
แล้วอย่างแฟนมีชื่ออ่ะ
อะไรนะเอาลุงโม่ไปยิงแม่งเลยสั่ตว์
นั่นแน
ไอ้ไม่เอาเจอล็อกใหม่พอเจอเจอเบื่อแล้ว yellow อีโต้เบื่อแล้ว
ต้องหาต้องหา
ช้ำแล้วมันช้ำมันช้
ต้องต้องต้องหาล็อกใหม่เออ
ต้องฉีกต้องฉีก ต้องฉีกอย่างมะม่วงเขียวเสวย
เอ้ย
อะไร ช็อตแรงอะไร
เขียวเสวยไม่ได้อี
ไอ้
เขียวเสวยไปเอาไม่ได้เห
เวน
โทษ
รอ
เขียวเสวยไม่ได้
โทษ
ำฉีกวรรณยุกต์
เอาละละฉีกไปเลยสัตว์ฉีกไปเลยแต่
ฉีกไปเลย
ได้เลยแล้ว
แต่แต่แต่ตอนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เคยเล่นซีรีส์เลย
เคยครับเคยแล้วเคยแล้วเพราะว่า
อ๋อตอนตอนนี้เล่นได้เล่นแล้ว
เหมือนซีรีส์หยินวอร์มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาก็คือเรื่อง
อืม
อ่า
เดิมแหละแต่มาทำเป็นเวอร์ชันเต็ม
อ่าจำ
อ่า
ใช่ผมก็
ได้จำได้ที่เขาเคยมาเล่า
เอามาขยาย
ใช่ใช่ผมก็ไปเล่น
แล้วอยู่ดีจับพลัดจับผลูยังมาทำเพลงวะ
คือจริงๆอะผมชอบ
แล้วเพลงโคตรดังด้วยนะ
ผมชอบทำเพลงอยู่แล้วนะจริงๆแล้ว
เออ
อ่าอ่า
อะ ผมทำตั้งแต่โควิดรอบแรกอะเพราะว่าไม่มีอะไรทำไง
ก็คือประมาณเกือบเกือบสี่ปีที่แล้ว
อ่า
สามปี
ใช่ครับแต่ว่าทำขำๆแบบไม่ได้มีเอ็มวง เอ็ม วี อะไรแบบทำเป็น
อืม
คือทำเองเหรอหรือว่า
audio
ทำ
ใช่ใช่
ทำโอ้
ทำ cover เหรอหรือว่าแต่งใหม่เลย
แต่งใหม่เลยฮะ
เอาเห
เขา
คือ
รอ
ทำเองนะ
แล้วตอนนั้นน่ะไม่มีตังค์จ้างไง
อ่า
อืม
ผมก็ไปหา beat ใน YouTube แล้วก็ mix เองเลย
เออ
วิธีการ mix เสียง
แต่
เยดโด
เสียงเฮี้ยมาก
แล้วแล้วเราแล้วเราก็ไปซื้อไมค์มาร้องเงี้ยเหรอ
<laughs> ใช่ครับใช่
เฮ้ยแต่ว่าดีแต่ว่าดีนะแต่
เขียนเนื้อเอง
เขียนเขียนเนื้อเองด้วย
ว่าดีนะดีนะดีนะเฮียมีความพยายาม
แล้วก็ อยู่ตรงเออเขาเรียกว่าอะไรตอนที่เพื่อนออกมาจากค่ายอะไรเงี้ย
อ่า
ผมทำเพลงฉลามแล้วแล้วผมก็ออกมาปุ๊บแล้วก็มาอยู่กับพี่โก้
อ่า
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 แต่ยังเกรงใจอยู่ไงเราก็ไม่อยากรบกวนเขาอะ
ไม่อยากโชว์ของไม่อยากโชว์ของ
อ่า
ไม่ไม่อยากไม่ไม่อยากไปกวนเขา
เออ ไม่อยากไปรบกวนเขาเพราะว่าผมต้องทำ เอ็ม วี ไงต้องมีคือค่าเพลงผมอะหมดบัญชีแล้วอะตอนนั้นอะ
อ่า คือง่ายๆมันมี budget ในการทำแหละ
มันมี budget แล้วพอเจอค่า เอ็ม วี ไปผมช็อกเลยนะ
เท่าไหร่ตอนนั้นมีเท่าไหร่สองแสน
อุ้ยละสองแสนกว่าใช่แล้วเหมือนแบบไม่รู้จะทำยังไงอะแล้วก็ยังไม่อยากรบกวนด้วยผมก็เลยไปนี่วิธีเขียน
ประมาณนี้ประมาณนี้ เออ
proposal หาลูกค้าใน Google อะ
เก่ง
เชี่
<laughs>
เด็ก
ย
เก่ง
ยุคใหม่สัตว์
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะว่า มันทำของมันเองหมดเลยนะ
มันเก่งนะเว้ย
เก่ง
ที่มันดังทุกวันนี้ได้เพราะตัวมันเองนะ
เออมันเก่งนะเว้ย
แต่จริงๆแล้วไอ้พวกเขียน proposal อีโก้มี template นะมันชอบไปซื้ออะไรไว้อะ
อ่าอ่าอ่า
ซื้อไปเลยก็ซื้อไปเลยตอนนั้นซื้อ
อ้าวเหรอ
มันจะเป็นแบบแบบฟอร์มมาให้อะ
ไว้แล้วเบิกมาจากพี่กาชัย
แล้วแล้วเขียนไปขอใครตอนนั้น
<laughs> เยอะมากเป็นสิบเลยฮะ
แล้วได้ไหม
คือผมคิดไว้แล้ว เอ็ม วี เนี่ยทะเลไงฉลามครีมกันแดดต้องมีแล้ว
เออ
อ่า
อะไรเย็นๆเนี่ยต้องมีแล้ว
เออ
ไม่มีใครตอบผมเลยผมส่งไปสิบกว่าที่อ่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริงไม่ไม่
เขียนเองทำเองส่ง
แล้วสรุปได้ไหมสปอนเซอร์
ต้องไปขอพี่โก้ไงจนมันแบบ
อ๋อสุดท้ายแล้ว
มันมันจนมุมแล้วอ่ะ
ทำแล้วขอแล้วพยายามแล้วไม่ได้
ใช่
อ่า
ก็เลยหันมาเอาพึ่งใบบุญพี่โก้เขาหน่อยว่า
ใช่ ใช่ก็เลยต้องบอกพี่โก้ว่าขอหน่อยขอสปอน
ช่วยหน่อย
เออ
ก็จนมีสปอนเซอร์มา cover
เออ
ไปไปจบไปจบที่เจ้าไหน
Grab
โอ้น่า
ใช่
เออน่ารัก
รัก
ใช่
เออแล้วแม่งก็เป็นไว
ฉลาม
แล้วแกดีใจเลย
รัลเลย
ใช่ใช่
นะเพราะเพลงดังมาก
ถูกป่ะ
หูแม่งโคตรโคตรตื่นเต้นอ่ะ
เออ
เพราะว่าปล่อยไปแล้วอ่ะ คิดไว้แล้ว TikTok อ่ะกูเอาแน่
อ่า
แผ่นเสียงแม่งพัง
อ่า
แบบใช้ไม่ได้อ่ะ
แผ่นเสียงคือคืออะไร
ทำไมอ่ะ
คือแผ่น
ไอในไอในไอ original audio
ออดิโอ
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
เวลาเราเต้นเวลาเราเต้นใน
อ่าเวลาเราเต้น
TikTok อ่ะมันจะกดเลือกเพลงเต้น
อ่า
ชึบ
เพลงนี้อะไรเงี้ย
แล้วทำไมมันพังอ่ะ
คือเหมือนปกติมันต้องขึ้นว่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวเราเป็นฉลามนะแม่งเหมือนไปท่อนอื่นเลยอะ
อ่า
เฮ้ย
ใช่
แล้วทำไงอ่ะ
หมายถึงที่ที่ TikTok ใช่ไหม
ทำไงอ่ะ
ใช่ครับเป็นที่ระบบของ TikTok จนแบบต้องให้ให้หลังบ้านไปช่วยกันแก้
แล้วเขาแก้ให้ป่ะ
แล้วคือมันแบบเหมือนล่วงมาประมาณแบบอาทิตย์แล้วอะห้าหกวันอะไรเงี้ยละจนแฟนคลับอะเอาตัดเพลงอะไปทำแผ่นเสียงเองอะ
อ่า อ๋อ
อ๋อ
จนคนแม่งใช้เยอะกว่าแผ่นเสียงกูอีก <laughs> ใช่
แต่มันก็ไม่ได้มีเรื่องรายได้ถูกป่ะ
ใช่ครับไม่มีไม่มีแต่ว่าตอนหลังเขาแก้มาแล้วเขาแก้มาให้เราก็ใช้ได้ปกติก็คนก็เริ่มใช้
ขอแค่มันไปอยู่ตรงนั้น
แต่ตอนนั้นคนเต้นเยอะมากนะ
มากขึ้น ใช่ใช่
งับ
ได้
ใช่ใช่
งับเนี่ย
ฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ
โอ้ยมันแบบมันพีค
โอ้ย
แล้วใครทำใครคิดท่า
เลยอ่ะ
ผมคิดเองด้วยเพราะว่ามันไม่มีตังค์จ้างไง
อ่าอ่า
นึก นึกออกไหม
ไอ้เหี้ยทุกวันนี้ท่า TikTok กลายเป็นต้องมีท่านี้รวมอยู่ไปด้วยนะ
ใช่ใช่
เพลงอื่นอ่ะพี่เจ๋งว่ะ
เพลงพี่โอ๊ตเพลงอะไรล่าสุด
งับงับงับกระเจียวครับอะไร ปีนี้ปีนี้เราทำเพลงอยู่
อ่า
อุ้ยเลิศ
ยังไม่เสร็จ
อัลบั้มมาฮะหรือว่า
ไม่ไม่เป็นเป็นซิงเกิลละอัลบั้มไม่ไหว
อ่า
ไม่ไหวแล้วเจ็บ
ลงทุนเยอะ
<laughs> เจ็บนะ
มันเจ็บมันเจ็บเยอะมันเจ็บเยอะ
ก็บอกแล้วบอกแล้ว
เอาเจ็บ
มันหลายล้านหลายล้านเจ็บเยอะ
ไป
เออเรื่องเพลงมันเยอะเนาะ
รอไปแล้วโอ้โหเล่นซะใหญ่เลย
มันเจ็บเยอะมันเจ็บเยอะแต่ว่ามันปลด
<laughs>
achievement ในชีวิตไง
อ่าอ่า
อ่า
เพราะอยู่เอ่ออยู่อยู่บ้านเก่าไม่อยากพูดชื่อบริษัทเขาอยู่แกมมามา
โอ้โหถ้าไม่พูดขนาดเนี้ย
โอ้โห
แกมา
พี่พูดแล้ว
ค่ายแกมมาไงไม่รู้จักเหรอ
จะได้ไม่โดนฟ้องไง
อ๋อ
เอออยู่แกมมามา
ค่ายไวยากรณ์
แปดปีไม่มีอัลบั้มเลย
อ๋อออกมาก็เลย
ก็เลยออกมา
จ่ายเอง
ก็เลยรู้สึกแบบชี่อยากมีสักอัลบั้มหนึ่งไว้ชีวิตนี้
ตอนนี้เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาไม่ทำให้
ใช่ก็เลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อเพราะถ้าเขาทำให้กูเขาขาดทุนเหมือนกันขอบคุณ
แพ้
ขอบคุณแกมมาครับ
ที่สอนเรื่องนี้
<laughs>
ขอบคุณแกมมาครับที่รู้ตัวก่อน แหมเราก็ไม่เตือนกันซะหน่อย
แต่พลอยชอบตรงที่น้องบอลนะเขาพอเขาจะทำอะไรสักอย่างเขาดูตัวเลขเขาดูแบบเขาดูเขาระวังก่อนที่จะ
เออ
อ่
แบบ
ไม่แล้วมันพยายามด้วย
า
เออเออแล้วแบบเหมือนแบบพยายามที่จะหาข้อมูลก่อนที่จะไปทำอะไร
เก่งอะ
สักอย่างเพราะบางคนอ่ะเหมือนสักว่าจะทำก็คือทำเลย
ไอ้บอลบอกว่าเคยใส่สูตรบัญชีมาแล้วอะ
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ย
เคยเคยใส่สูตรบัญชีเลยเหรอ
เคยใส่
หมดเลยเพลงฉลามผมอะหมดบัญชีเลย
เคย เชี่ยแต่ว่าก็ได้ return จาก YouTube
เอา
ใช่ใช่
ตอนนี้กี่กี่กี่วิวแล้วกี่วิวแล้ว
เอาเอาอินไปเลย
สี่สิบกว่าล้านนะฮะ
ว้า
ใช่
โอ
วสี่สิบกว่าล้านเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ตีคร่าวๆนะสี่สิบกว่าล้านนี่ก็น่าจะได้
้
return ประมาณสักสองล้านได้
ประมาณนั้น
แหม่ไงไม่หุ่นเลขแม่นเลย
แน่
เพราะว่าเธอมีเพลงสี่สิบล้านเหรอ
ใช้ได้ ไม่เคยมีครับ
เออ
เคยมีครับแต่ว่าอยู่แกมมาหมด
เอาแสดงว่าพี่ก็ได้ส่วนแบ่ง
ไม่ได้ส่วนแบ่งเลยครับ
นั่นแหละเนี่ย
ตอนนี้มีกี่เพลงแล้ว
มีหลายเพลง
ถ้าเป็นเพลงที่ผมปล่อยออกมาเองนะมีสามเพลงฮะ
อ่า มีน่ารักชิปุ๋ง
มีฉลามมีน่ารักชิบปุ๋งแล้วก็มีล่าสุดหัวใจปลาดาว
ไอ้ไอ้น่ารักชิปุ๋งนี่กูไปเจอเขาที่งานแฟนมีหยินวอเขาเดินเข้ามาหาไอ้นี้นะบอกว่าพี่
ทุกไป
inspiration ผมมาจากพี่นี้นะพี่เพลงนี้
เออใช่เลยใช่ใช่
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เออ
ชอบชอบนี้เหรอ
คือผมมาไปดูรายการพี่นี้ไงแล้วแบบเขา ชมพลอยชมพู
เออเออเออ
เขาบอกพลอยชมพูเนี่ยน่ารักชี้ปุ๋งเลย
อ่า อ่า
ผมนั่งอยู่ผมจดเลยอะว่าผมจะเอาอันนี้แหละ แล้วก็แต่งมาเป็นเพลง
คือคือชิปหายก็หยาบชิปเป๋งก็หยาบก็เลยชิปปุ๋งมันดู
ชิป ใช่ เออมันดูน่ารักนะ
มันสระอุ๋ง
มัน ดูน่ารัก
ใช
น่ารักดี
กว่า
่ ก็เลยเอามาทำเป็นเพลงอะ
แล้วใครเขียนเนื้ออันนี้
ผมด้วย
เช
คือทุกเพลงอะผมจะเขียนเขียนไว้เออเขียนฮุ
ีย
เขียนโครงอ๋อเขียนฮุก
กไว้ก่อนใช่เขียนฮุกไว้ก่อน
แล้วก็ให้ให้นักเขียนมาตบๆอีกทีนึงว่ายังไง
แล้วก็คือคือมันทำด้วยกันนะคืออยู่ในห้องด้วยกันช่วยกันคิดภายในวันนะฮะใช่แล้วก็อัดเลย
น่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย ถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า
อ๋อแต่มีอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงลูกค้าที่แบบคนเล่นเยอะมากเลยในใน
อ่า
TikTok อ่ะผมผมว้าวเหมือนกันเป็นเพลงหน้าร้อนน่ารัก
เพลง
อันนี้ของมึงเหมือนกัน
เอ๊ะ ใช่ผมร้องฮะแต่พี่พี่แอมแต่ง
เฮ้ยน่าร้อนน่ารักร้องไงนะน่าร้อนน่ารัก
เอ้ยนี่มันหน้าร้อนหรือว่าน่ารักเธอเธอเธอจะไม่น่ารักจังครับ
อ๋อเอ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 อ
อ๋อ
อ่
ใช่
อ่า
า
ใน TikTok คนเล่นแบบเยอะกว่าเพลงผมอีกอะ
เยอะ ได้ยินอีก
ล้านสองล้านเลยอะ
เชี่ย
อ๋ออันนี้เป็นเพลงลูกค้า
ใช่เป็นเพลงลูกค้าฮะ
แล้วอย่างเพลงล่าสุด
หัวใจปลาดาวใช่
อันนี้ feat กับ
feat กับพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟใช่ไหม
ใช่ครับพี่ก๊อฟ
เราไปติดต่อเขาไงอ่ะเราเออ
กอฟฟักกิ้งเหรอ เพลงที่สองร้อยยัง
โอ้โห
ของของพี่ก๊อฟ
ไม่เพลงเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่ามันเอาพี่ก๊อฟมาได้อ่ะ
เออ
เป็นไงล่ะ
ไอ้เฮียก็ต้องยอมนะ
นักนักฟรีทีมชาตินะตอนคนคนเนี้ย
โอ้คนนั้นน่ะที่สุดเลยนะ
เชี่ยเก่งมากเลยอ่ะแล้วไปติดต่อพี่ก๊อฟไงอ่ะ
คือ คือเหมือนน้องที่ทำเพลงให้ผมอะเขาเขาทำงานกับพี่ก๊อฟด้วยเขาก็เปิดให้ฟังว่าเฮ้ย
อ่า อ๋อก็ มันก็เลยไปมีมีที่เกี่ยวกันอยู
ใช่พี่ก๊อฟก็บอกว่าพี่ก๊อฟก็ชอบเพลงไงใช่ผมก็เลยบอกว่างั้นพี่มา
่
feat ไหมล่ะพี่ชอบอ่ะ
ไม่แต่พี่ก๊อฟเขาไม่ได้ฟรีคนมั่วซั่วนะ
อ่
ใช่นะ
ไอ้เหี้ยเขา
า
ใช่ใช่ใช่
เลือกมึงนี่ก็
เขาซีเล็กอยู่นะ
ใช้ได้นะ
โอ้ผมตื่นเต้นมากเลยนะไปเจอวันถ่ายอ่ะแบบ
เดี๋ยวอ่ะ
เราส่งเพลงให้เขาเขียนแรปก่อนก่อนก่อนปะ
ใช่ครับผมผมเว้นท่อนไว้เลยไว้ให้เขาเขียนแรป
เปิดดิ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 
แต่แบบน้องว่าเป็นคนเก่งที่แบบว่าชอบจับพวกคำฮุกเก่งๆอ่ะแบบเหมือน
อืม
catchy เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออแบบ
อืมติดหูใช่ไหม
เออติดหูอ่ะเก่งมากอ่ะแบบบางทีมันยากนุ้ยที่จะจับท่อนฮุกหรือ
อืมใช่ไหม
อะไรคำที่มันแบบ
ใช่ใช่ใช่
มา catch คนอ่ะแล้วทุกอันที่ออกมาคือแบบจับหมดเลยอ่ะ
เย็นแล้ว
ฝากพี่พลอยเต้นด้วย
ไอ้ท่อนปาดาบับเนี่ยโอ้โห
ลิ้นพันสุด
สุด
แมทพีเหรอ
ๆใช่ครับ
ๆ mermaid mermaid
เย็นแล้ว
ใบบุญพี่โก้ไง
เฮ้ยเอาอีกแล้วเครดิตอีกแล้วได้เครดิตอีกแล้ว
<laughs> ไหน
นี่
เย็นเด้อ
โคตรพี่กอฟ
ตอนส่งท่อนเว้นไปแล้วส่งเขาส่งกลับมาตื่นตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่แบบ
นะ
ร่วมงานกับพี่ก๊อฟอ่ะ
เออ
ผมไม่ได้แก้เลยอันนี้คือ original เลยอ่ะ
อ่า
เออ
เขาให้คอมเมนต์ไงผมก็แบบชอบแล้วอ่ะแบบปิ่มเลยอ่ะผมก็เลยเอานี้แหละครับพี่ครับได้เลยฮะ
อ่า
ปลาดาวมันมีห้าขาแต่ว่าเธอน่ะมีสองใจแต่ฉันเท่าไรก็งอกใหม่ หวังว่าคงเข้าใจกัน
แล้วใครทำเพลงให้ครับ
เป็นน้องที่ทำเพลงฉลามให้เนี่ยครับทำงานด้วยกันชื่อบูมกิตครับ
เหมือนเขาเป็นคู่หูไปแล้วเขาทำเพลงมันก็ต้องแบบ
ใช่
อืมมันเข้ามือแล้วอ่ะ
คู่อ่ะ เข้ามือ
ใช่
เขาเขียนเมโลดี้ให้ให้ด้วยป่ะครับ
ป่าไปละ
ผมขึ้น hook มาก่อน
อ๋อขึ้นฮุก
ไม่มี beat เลยอ่ะคือเหมือนผมขึ้น hook มาแบบฮัม hook ขึ้นมาเลยครับ
อ่า
แล้วก็ให้ให้น้องเอา beat มาให้เราเลือก
อ่า
แล้วเราก็เลือก beat อันนี้ปุ๊บแล้วผมก็เอา hook ที่เราไอ้นี่ไปแล้วอ่ะมาใส่ใน
อ่า
มาเขียนเนื้ออ่า
beat ใช่ครับ
อ่าค่อยวางคอร์ดทีหลัง
ใช่ใช่
อันนี้ทำงานเหมือน บี ไอ ไง
อ่า
วันนั้นสัมภาษณ์ บีไอไป
คิดคิดคอนเซปต์ก่อน
เขาจะคิดคอนเซปต์ก่อนคิดท่อนท่อนก่อนแล้วก็มาเอา
อ่า
beat
อืมใช่ใช่
อ๋อเราก็เขียนเขียนฮุกเกี่ยวกับปลาปลาดาวตั้งแต่แรกอยู่แล้วเหรอ
ใช่ครับคือ hook อันนี้เลยผมทำผมคิดเนื้อคิดทำนอง hook มาแล้วครับ
อ่า
แล้วทำไมทำไมถึงเป็นปลาดาว
ผมไปดูสารคดีผมรู้สึกว่ามันโกงมากปลาดาวอ่ะคือปลาดาวหนึ่งตัวถ้าเราตัดขามันอ่ะมันจะงอกมาอีกเป็นปลาดาวสองตัว
เอ้ยหมายถึงว่าชีจะชีจะมีขาอีกสองหรือว่า
โคตร เขาจะแยกร่างเป็นสองตัวเลย
ชีจะแยกไปแล้ว อ๋อเหรอ
แม่งคือแม่งคือ mutant ไอ้เหี้ย
ใช่ โคตรโกงอ่ะ
อ่า
ชีเป็นแยกแยกร่างออกมาเลยเหรอ
เป็นนารูโตะเป็นนารูโตะ
มันคือ mutant เว้ย
ใช่ใช่แล้วคือถ้าไม่โดนตัดมันอยากจะงอกเองมันก็งอกเองได้เลย
มันคือพิกาโลอ่ะ
แบบสลัดขาแล้วก็งอกเป็นสองตัวได้เลยอ่ะ
มันคือพิกาโลเลย
เหรอ
ใช่ก็คิดว่าอยากเขียนเรื่องนี้แหละแล้วเอาไปเขียนทางไหนดีผมก็เลยมาเปรียบเทียบกับ
เขียนยังไงให้มันลิงก์กับความรัก
หรือว่าจริงๆหรือว่าจริงๆแล้วมึงเรียนเกษตรวะแบบ
หัวใจ
คณะประมงปะวะไอ้เหี้ยไอสัตว์เพลงที่แล้วก็ฉลามเพลงนี้ก็ปลาดาว
เออหรือว่า
ไอ้เหี้ยต่อไปมึงจะปะการังไหมเหี้ย
หรือว่าเป็นคนชอบดูสารคดีหรือเปล่ามันเลยแบบว่า
ใช่มันขึ้นใน TikTok เยอะไงใช่ใช่
ซิงค์ อ๋อ ก็อะไรที่เราดูหนึ่งมันจะมาอีกสิบ
ใช่มันก็ตามมาเองอะไรเงี้ยฮะผมก็เลยมาเปรียบเทียบความรักกับหัวใจปลาดาวว่ามันตัดใจกับคนเนี่ยมันก็ตัดไม่ตัดไม่ขาดอ่ะมันงอกขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
แกแต่ว่าวันนี้ก็สวยขึ้นหรือเปล่า
นั่นแน
อุ้ยโก้ทำจมูกมาเหร่อ
โอ้โห
เออ
แล้วมาชงตอนปิดเหรอ
เอ้ยใครเดี๋ยวเดี๋ยวเอาฟุตของเทปเก่าที่โก้ขึ้นเลยเดี๋ยวมาเทียบหน่อยดีกว่า
อ่า
เอามาเปรียบเทียบหน้าเหรอ
เออ
เออ
before after ป่ะ
นี่ไปทำอะไรมา
ดื่มน้ำ
อ่าสวดมนต์
โอ้โห
เยอะๆนะตอน
สวดมนต์ป่ะสวดมนต์ป่ะ
สวดไม่สวดไม่สวดยุคนี้มันไม่ต้องสวดแล้ว
อืม
ดื่มน้ำนอนไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงน้ำนี่ดื่มวันละแปดลิตร
อ๋อ
เดี๋ยวผมส่งรูปให้ผ้าก๊อซเต็มหน้าเลยฮะ
เชี่ยโดนกระทืบมาแม่นะโดนกระทืบมา
หลุดกระทืบ
บอลแล้วบอลตอนนี้บอลทำอะไรอยู่บ้างนอกจากเพลง
ก็ทำเพลงแล้วก็มีเล่นซีรีส์ครับมีเล่นซีรีส์ที่แบบ
ของ
เออเขาแบบเหมือนให้เราไปเป็น guest อะไรเงี้ยเราก็ไปเล่นกับเขา
อ่า
จุ๊บ
แล้ว
ใช่
จิ๊บ
แล้วเราอยากทำอย่างอื่นอีกไหมอ่ะตอนนี้เพลงก็สามเพลงแล้ว
เออ
ซีรีส์ก็เล่นไปแล้ว
หรือว่าอินกับการทำเพลง
อ่าฮะ จริงๆเออผมชอบทำเพลงอ่ะ
อืม
รู้สึกว่าสนุกเวลาเราไปเล่นสดอะไรเงี้ย
อ่า
ชอบมาก
เริ่มมีงานจ้างยัง
มีมีมี
ในในผับ
เยอะมาก
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเริ่มร้องไม่ค่อยไหวแล้วเนี่ย
โอ้เยี่ยมว่ะเดือนเดือนหนึ่งประมาณกี่งานห้าหกงานนี้ป่ะ
คือตอนนี้ประมาณห้าหกงานใช่ไหมใช่ใช่
เฮ้ยกำลังดีเฟี้ยวเลย
กำลังดีแล้วเขามีซี
ช่วงแรก
ช่วงแรกๆโอ้โห
รีส์ด้วย
ๆสิบยี่สิบงานเลย
สะบัดเลยอ่ะ
โอ้ดีว่ะแล้วเพลงอื่นที่จะไปโชว์อ่ะ
ก็เป็นเพลงที่ซื้อซื้อลิขสิทธิ์
อ่าสลิสลิ
ดูลิขสิทธิ์มา
ใช่ครับ
โชว์
อ่ะถ่ายรูปก่อนขอบคุณนะคะบอล
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าโก้มาด้วยไหม
เอ๊บ
แม่อะไรกันเลยเดี๋ยว
ไม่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 โก้มึงต้องมาด้วย
โก้มึงอยู่ตรงนี้หัวมึงอยู่ตรงนี้
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ